ละครสะท้อนสังคมเรื่องสามีจอมสร้างภาพ บุหลันเคยเป็นผู้หญิงที่มีงานมีการทำ เธอหาเงินเก่งและเป็นคนขยัน แต่หลังจากที่แต่งงานมีลูก สามีก็ขอร้องให้เธออยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เล่นเบาๆนะจ๊ะลูกหญิง ระวังของกระแทกปากเอาล่ะ เดี๋ยวพ่อของหนูก็จะมาด่าแม่อีก คิดถึงบริษัทที่เราเคยทำงานจังเลย แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องดูแลลูกก่อน ตอนที่บุหลันยังไม่ได้แต่งงาน เธอเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์มาก ด้วยงานที่ต้องพบปะผู้คนมากมาย ทำให้เธอต้องแต่งหน้าและแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอ มีชายหนุ่มมาหมายปองหลายคน แต่ว่าเธอก็เลือกที่จะคบกับสามีคนนี้ ตอนที่ยังคบเป็นแฟนกัน เขาเป็นผู้ชายที่ดีมาก แต่พอหลังจากได้แต่งงานกันแล้ว สามีของบุหลันก็เปลี่ยนไป วันนี้คุณกลับบ้านเร็วจัง ฉันยังไม่ได้เตรียมอาหารเลยค่ะ มัวแต่ยุ่งกับลูกนี่แหละ แล้วทำไมวันนี้กลับบ้านเร็วล่ะคะ อะไรกันเนี่ย มาถึงก็ถามเซ้าซี้น่ารำคาญจริงๆ ช่วยทำตัวให้น่ารักเหมือนผู้หญิงคนอื่นเขาหน่อยได้ไหม แล้วดูสิ ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ผมหัวยุ่งเหยิงไปหมด วันนี้จะมีเพื่อนมากินข้าวที่บ้านของเรานะ เอาล่ะ อีกไม่นานเขาก็จะมาแล้ว คุณรีบไปเตรียมอาหารให้หน่อย เอาของดีๆ อย่าให้ผมขายหน้า ได้สิคะที่รัก เดี๋ยวฉันจะรีบไปทำให้เลย แล้วก็ไม่ต้องเอาลูกมาให้ผมดูนะ เพราะว่าผมไม่ว่างจะดูให้ อีกอย่างเอาลูกเข้าไปในครัวด้วยก็ระวังด้วยล่ะ อย่าให้ลูกเป็นอะไร ไม่อย่างนั้นล่ะน่าดู บุหลันพยายามอดทนกับนิสัยที่เปลี่ยนไปของสามี ด้วยเธอหวังว่าเขาคงจะเห็นความดีของเธอในสักวันหนึ่ง บุหลันมักจะโดนสามีด่าทอและใช้งานอย่างหนัก ส่วนลูกเขาไม่เคยสนใจที่จะดูแลเลย ถ้าหากลูกป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะด่าทอบุหลัน และโทษว่าเป็นความผิดของเธอทั้งหมด ซึ่งหญิงสาวก็อดทนมาโดยตลอด ถูพื้นห้องครัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกต้องนั่งแถวนี้ เออที่รักคะ ฉันไม่อยากจะให้ลูกอยู่ในห้องครัวเลย อย่าเรื่องมากไปหน่อยเลยนะ ถ้าหากคุณไม่ดูลูกแล้วใครจะดูผมอย่างนั้นหรอ เอาล่ะ รีบทำอาหารเดี๋ยวเพื่อนของผมจะมาแล้ว แล้วก็ดูความปลอดภัยให้ลูกด้วยล่ะ ถ้าลูกหิวนมก็รีบไปชง อย่าให้ร้องกระจองงองแง และอาหารที่จะทำเลี้ยงเพื่อนของผมต้องไม่ใช่เมนูบ้านๆนะ รีบๆทำเร็วๆเข้า ผมจะไปต้อนรับเพื่อน สามีของบุหลันมีชื่อว่าอิทธิพล หากอยู่นอกบ้านเขาจะเป็นผู้ชายที่ใจดีกับคนรอบข้าง แต่พออยู่ในบ้านเขาจะกลายเป็นคนใจร้ายสำหรับภรรยา นี่อิทธิพล บอกภรรยาของนายไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอก ขอกลับแกล้มแค่สองสามอย่างก็พอแล้ว เธอเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานบ้าน ฉันว่ามันก็เหนื่อยมากพอแล้วล่ะ ฉันเองยังเกรงใจเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกน่า บุญหลานน่ะทำได้ทุกอย่าง ทนถึกยังกับอะไรดี ถ้าหากเธอลำบากเธอก็คงบ่นให้ฉันฟังแล้ว แต่นี่ไม่เห็นบ่นสักคำ สั่งอะไรก็ทำตามแต่โดยดี ที่รักคะคุณรอหน่อยได้ไหม ฉันว่าจะออกไปซื้อกุ้งสักหน่อย ของในตู้เย็นไม่ค่อยมีอะไรเลย แล้วทำไมคุณไม่เตรียมล่วงหน้าล่ะ แบบนี้ไม่ดีเลยนะ ก็คุณเพิ่งบอกนี่คะว่าเพื่อนจะมา เอาหน่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ไม่ได้สิ ถ้าฉันไม่ต่อว่าอะไรบ้าง บุหลันก็จะทำตัวเหลวไหลแบบนี้ตลอด จะออกไปซื้อของก็รีบไปเลยนะ ตอนนี้เพื่อนของผมหิวจะแย่อยู่แล้ว วันนี้คุณทำผมขายหน้าจริงๆ บุหลันถูกสามีด่าทอต่อหน้าเพื่อนของเขา นั่นก็ทำให้เธอรู้สึกเจ็บและอาย หลังจากที่แต่งงานกันมา สามีของเธอก็ไม่เคยชื่นชมเธอเลยสักครั้ง บุหลันต้องออกไปซื้อของนอกบ้าน แล้วเธอก็ไม่อยากจะพาลูกไปด้วย จึงต้องฝากยายข้างบ้านเลี้ยง คุณยายคะ หนูฝากแป๊บนึงนะ อากาศข้างนอกมันร้อนนะคะ และหนูอาจจะต้องหิ้วของพรุงพรัง แล้วหนูจะรีบมานะคะ ได้สิจ้าไม่เป็นไรหรอก แล้วหนูบัวหลันก็ไม่ต้องซื้ออะไรมาให้ยายอีกนะ ออกไปซื้อของก็เหนื่อยแล้วยังต้องหิ้วของมาให้ยายอีก เวลาที่สามีของบุหลันไม่อยู่บ้าน คุณยายก็มักจะมาเล่นกับเด็กเสมอ เออหนูบุหลันแกออกไปซื้อของนะคะ ยายก็เลยรับเลี้ยงน้องให้ บุหลันนี่แย่จริงๆ คุณยายก็แก่มากแล้ว ยังจะให้มาเป็นภาระของคุณยายอีก แล้วคุณยายดูสิ ลูกของผมเนื้อตัวมอมแมมไปหมด ยายให้น้องคลานเล่นบนหญ้านะคะ ขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณยาย ผมรู้ว่าคุณยายแก่แล้ว จะมาอุ้มลูกผมก็คงจะปวดหลัง ถ้าจะหาว่าใครผิดก็คงจะเป็นเมียของผมนั่นแหละ พวกเราโชคดีมากเลยนะครับ ที่มีเพื่อนบ้านดีๆอย่างคุณยาย แต่เมียผมน่ะสิทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง ต้องให้ผมคอยบ่นคอยว่าอยู่ตลอด แบบนี้ก็น่าเบื่อนะครับ เหนื่อยจังเลยกว่าจะซื้อของเสร็จ แล้วต้องรีบทำอาหารด้วย อุ๊ย รู้สึกหิวจัง ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย มัวบ่นอะไรอยู่ได้บุญหลัน ไหนล่ะอาหารที่จะทำเลี้ยงเพื่อนของผม รอนานแล้วนะ ใจเย็นๆหน่อยสิคะ ฉันเองก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยแทบจะไม่มีแรงอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณทำแค่นี้ยังทำไม่ได้ จะไปไหนก็ไปเลยนะ น่าเบื่อจริงๆ ทำไมคุณต้องพูดกับฉันแบบนี้ด้วยล่ะคะอิทธิพล ฉันเป็นภรรยาของคุณนะ แล้วฉันก็ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด ทำไมคุณไม่เคยให้เกียรติฉันบ้าง คุณมักจะด่าทอฉันต่อหน้าคนอื่น ไหนก่อนแต่งงานคุณสัญญาว่าจะดูแลฉันเป็นอย่างดียังไงล่ะ โอ้ยนี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพร่ำเพ้ออะไรนะ นี่คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ผมไม่เอาอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ขอให้คุณทำอาหารไปให้เพื่อนของผมก่อน ผมขายขี้หน้าจะแย่อยู่แล้ว บุหลันรู้สึกเสียใจมาก ที่ผ่านมาเธอพยายามอดทนกับสามีคนนี้มาโดยตลอด เธอเคยพูดหลายครั้งเพื่อให้เขาสำนึก แต่ว่ามันก็ไร้ประโยชน์ หลังจากที่เพื่อนของอิทธิพลกลับไป ชายหนุ่มก็พบว่าภรรยาของเขาไม่เหมือนเดิมเสียแล้ว เขาสั่งให้เธอทำอะไร เธอก็ไม่ทำเหมือนเดิม แถมยังเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปพร้อมกับลูก นั่นทำให้ชายหนุ่มต้องอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ เขาได้หันกลับมาคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมา กับการกระทำแย่ๆที่เขาทำกับภรรยาเอาไว้ ตอนนี้เธอไม่อยู่แล้ว และถ้าหากเขาไปตามง้อ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะกลับคืนมาหรือไม่